สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอควีนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาสนับสนุนช่องหมอควีนมาโดยตลอดค่ะนะคะ ทุกการคอมเมนต์ การกดไลค์ กดติดตาม เป็นสิ่งที่หมอควีนอยากจะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ วันนี้หมอควีนมาทำคลิปแบบ random แบบ general reading ภาพรวมทั่วๆไปค่ะ หัวข้อเรื่องในวันนี้ก็คือ เร็วๆนี้จักรวาลจะดึงดูดสิ่งใดมาให้คุณ เร็วๆนี้จักรวาลจะดึงดูดสิ่งใดมาให้คุณ ก่อนที่คุณจะเริ่มฟังคลิปหมอควีนอยากให้ทุกท่านหลับตาสัก1วิและลองจินตนาการดูว่า คุณอยากให้จักรวาลส่งสิ่งใดมาให้กับคุณค่ะ ให้คิดถึงเรื่องดีๆ หมอควีนจะนับ1ถึง5นะคะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ คุณจะต้องดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายดูว่า เร็วๆนี้จักรวาลจะส่งและดึงดูดสิ่งใดมามอบให้คุณ การเงินขึ้นมาอันดับแรกเลยค่ะ King of Pentacles คุณอยากได้เงินก้อน จักรวาลจะดึงดูดเงินก้อนนี้มาให้กับคุณค่ะ อยู่ที่นะคะ พลังจิตของคุณว่าพลังจิตความรู้สึกของการได้รับเงินก้อนนี้มาแล้วเอาไปทำอะไรบ้างเนี่ย เมื่อคุณสื่อสารกับจักรวาลของคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณว่า จักรวาลฉันต้องการเงินจำนวนนี้ ด่วนที่สุด จักรวาลจะหาหนทางนำมามอบให้กับคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันจะมาทางไหนเป็นไปได้ยังไงขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นในพลังจิตพลังจักรวาลของคุณนะคะ และรอฟังสัญญาณจากเบื้องบนจากจักรวาลของคุณว่า เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ เอ๊ะหรือว่าจะทำแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคุณที่ดึงดูดร่วมกับจักรวาลของคุณค่ะ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะจิตนั่นเองนะคะเกิดได้ยังไง เกิดจากแรงอธิษฐานจิตของตัวท่านเองค่ะ ตัวท่านเองหลับตาลงเมื่อกี้และอธิษฐานแป๊บหนึ่ง เกิดพลังงานบางอย่าง ครอบจักรวาลของคุณครอบตัวคุณ พลังแสงสีขาวจากจักรวาล ตาที่3จักระ หัวใจที่มีแรงปรารถนาที่งดงามแค่แวบเดียว แค่ 17 วิ เอาง่ายๆเลยแป๊บเดียว คุณจะดึงดูดสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่คุณต้องการเรื่องเล็กๆนะคะ ส่วนมากเลยถ้าจิตของคุณ เป็นจิตในด้านบวก เป็นคนที่ชอบคิดบวก เป็นคนที่มีอารมณ์ สุนทรี ร่าเริง ร้องเล่นเต้น สนุกสนาน ยิ้มแย้มหัวเราะตลอดเวลา คุณมักจะดึงดูดอะไรที่ดีๆเข้ามาแบบง่ายๆ แต่สำหรับท่านที่ เครียดกังวลทุกข์จิตตก ไม่สบายใจ มีโรครุมเร้า หรือเครียดหน้ามุ่ยตลอดเวลาไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส คุณจะดึงดูดเข้ามายากนะคะ หมอควีนต้องขออนุญาตบอกทุกท่านไว้ก่อนเลย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะพลังงาน energy ในตัวของท่านเองเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งคลื่นแรงๆไปดึงดูดอะไรเข้ามาได้ค่ะ เกิดจากตัวท่านเลยนะเนี่ยค่ะ มาดูต่อไปค่ะ จักรวาลของคุณ เห็นไหมคะ เวลาที่ตัวท่านเองโกรธนะคะ ตัวท่านเองโมโห ทะเลาะกับใคร หงุดหงิดตั้งแต่เช้า อารมณ์ไม่ดี จิตตก หรือว่า มีเรื่องราวหงุดหงิดใจ วันนั้นทั้งวันของคุณจะเป็นวันที่ดูแย่มาก ดูแบบไม่สบอารมณ์ ดูเหนื่อย ดูล้า ดูท้อ ดูหมดพลังใจ ดูไม่ได้ดั่งใจ อะไรมันดูติดขัดไปหมด และวันนั้นของคุณจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าไม่น่ามาทำงานเลย หรือไม่น่าเจอคนนี้เลยค่ะ ไพ่ใบต่อไป คุณแน่นอนค่ะ90%ท่าน 90%% ที่ชมคลิปนี้อยู่ ท่านเป็นสายบุญ สายบำเพ็ญเพียรภาวนา สายสมาธิ แผ่เมตตาจิตสวดมนต์ อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นนิจเลย The Temperance คือพลังบุญที่ยิ่งใหญ่พลังจิต การปล่อยวางความว่างเปล่า ความสุขสงบทางใจที่ท่านปรารถนาและต้องการ ท่านวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วิงวอนต่อเบื้องบน ต่อเบื้องล่าง ต่อภพภูมิ ต่อญาติทิพย์ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อจักรวาลของคุณ คุณแผ่เมตตาจิตไปถึงทั่วสากลโลกก็ว่าได้ ทุกๆครั้งที่คุณทำ คุณปิติสุข คุณตื่นใส่บาตร คุณแผ่เมตตาจิต คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับ พลังบุญของท่าน และพลังแห่งจิตใจที่เมตตาอโหสิกรรมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ความสุขสงบทางใจมีได้จากตัวท่านเองเลยนะคะ เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปค่ะ มันเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ย ปรารถนาก็คือความสุขสงบทางใจและการเห็นผู้อื่นมีความสุข ท่านอาจจะมีคำถามว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกจะทำยังไงให้ชีวิตลูกดีขึ้นและลูกจะได้ไปช่วยคนอื่น แต่ ตอนนี้ชีวิตของท่านตันค่ะ ติดอุปสรรคเหลือเกิน บางท่านมีเงินหาเงินเก่งหาเงินเข้ามาเยอะ แต่ตัวเองเนี่ยอาจจะต้องรับภาระแบกรับปัญหาภาระต้องแบบ support คนนั้นคนนี้ ต้องคอยแก้ไขเรื่องราวที่มันแบบดูวุ่นวายในชีวิตของท่านเหลือเกินนะคะ เป็นหน้าที่การงานครอบครัวคนรักเพื่อนหรืออะไรต่างๆ ดูเหมือนคุณจะแบกรับความรู้สึกและอารมณ์ของพวกเขาเหล่านั้นที่มากระทบใจคุณตลอด ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้าข้างในอะค่ะ ข้างนอกไม่เท่าไหร่ ข้างในสมองล้า หัวใจมันล้า ร่างกายมันล้าค่ะ รู้สึกความรู้สึกถึง มันมีอะไรบางอย่างทำให้คุณเนี่ยร่างกายของท่านเองเนี่ยสื่อออกมาว่า ฉันเหนื่อยมาก ฉันรู้สึกไม่มีพลังในร่างกายเลย แบบเหมือนแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มันใกล้จะหมดแล้วค่ะนะคะ แบตเตอรี่เหลือน้อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยต้องเติมต้องชาร์จบ่อยๆนะคะเร็วๆนี้จักรวาลจะดึงดูดอะไรมาให้กับท่านผู้ชมนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ อาจจะเป็นการขออภัยเสียงอาจจะดังนะคะ เข้ามาในบางช่วง อาจจะมีเรื่องราวทำให้คุณหนักใจและเสียใจมากจนถึงขั้นหลบมุมร้องไห้คนเดียวหรือว่าเครียดจนแบบว่าไม่อยากจะพบเจอใครในณเวลานี้ หรือเมื่อวานหรืออาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วก็ตามแต่มันเกิดในช่วงของครึ่งปีหลังนี้เองนะคะ คุณรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าพลังงานของคุณสื่อออกมาว่าไม่ได้ดั่งใจค่ะ คุณต้องการจะดึงดูดมันเข้ามาแต่มันเหมือนมีอะไรติดไปหมดนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะไพ่สี่ถ้วยนี้นะคะ เป็นไพ่ของความคิดของคุณ จักรวาลส่งสัญญาณเตือนส่งบททดสอบอะไรมาให้คุณ คุณอาจจำเป็นต้องเลือกในเร็วๆนี้ค่ะ หรือเลือกไม่ได้สักทีหรือว่ารู้สึกกังวลสับสนว่า ฉันจะทำหรือไม่ทำดีกำลังตัดสินใจอยู่ ซึ่งมันแบบการตัดสินใจของคุณครั้งนี้มันยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไม่แน่นอนเท่าไหร่ว่าคุณจะเอายังไง มีความกลุ้มใจเก็บความรู้สึกลึกๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เก็บ อันนี้ก็เก็บ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหรือระบายอะไรมากมาย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าต่อให้พูดต่อให้ระบาย คุณไม่อยากให้เขาได้รับรู้ถึงความทุกข์ของคุณแล้วเขาจะเป็นทุกข์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรัก หรืออะไรก็ตามแต่หรือคุณรู้สึกขาดความมั่นใจว่าเขาจะเห็นดีกับคุณ หรือเขาจะเห็นใจคุณ หรือเขาอาจจะไปพูดเรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่จำเป็นคุณก็ไม่อยากจะเล่าหรืออะไรระบายบอกใครหรอก เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่คุณเป็นคนอีกอย่างนิสัยของคุณก็คือคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะรบกวนใครนะคะ ไพ่ของการหาคนปรึกษาจักรวาลบอกว่าจงหาคนที่คุณไว้วางใจสักคนหนึ่งระบายและพูดปรึกษากับเขา ถ้าคุณตันกับทางออกของชีวิตกับหนทางชีวิต การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่คำว่าแย่เสมอไป หรือว่าไม่ใช่คำว่าสายเสมอไป หาคนที่รู้ใจ หาคนที่เข้าใจ คนที่มีแนวคิดเดียวกัน เพื่อนที่มีพลังบวก เพื่อนที่ให้กำลังใจ จะเป็นเพื่อนเพศตรงข้ามก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักมาระดับหนึ่งก็ตามแต่นะคะ ให้กำลังใจ ให้ความรู้สึก แบ่งปันความรู้สึกนี้ต่อกัน ขอคำปรึกษาจากเขา คุณจะได้รับคำตอบบางอย่างค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ จักรวาลจะดึงดูดสิ่งใดในเร็วๆนี้มาให้คุณ งานชิ้นงาน งานบางอย่างที่มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืองานที่คุณต้องใช้ความคิดอย่างระมัดระวัง หรือการออกไปช่วยใครบางคน หรือภารกิจของคุณที่ยิ่งใหญ่ การช่วยเหลือผู้คน ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จนะคะ ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะ รากฐาน คุณจะมีลูกน้องบริวาร มีเพื่อน มีคนที่ทำภารกิจร่วมกับคุณค่ะ ซึ่งเป็นสายเดียวกัน คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีใครเข้าใจหรือว่าไม่มีใครที่แบบจะมีความคิดเห็นคล้ายๆกับคุณ จะมีคนที่มีแนวร่วม แนวคิดอุดมการณ์เช่นคุณจะออกมาช่วยเหลือมวลมนุษย์ออกมาช่วยเหลือผู้คน เขาจะคอย support และเป็นกระบอกเสียงเป็นกำลังใจเช่นกันให้กับคุณค่ะ คุณจะมีเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมี จักรวาลจะดึงดูดคนที่มี power มีที่มีความกว้างขวางและมีความเข้าอกเข้าใจ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณ หรือว่าเขามีประสบการณ์ มีพื้นฐานของความสำเร็จมาก่อนคุณ เขาจะ support คุณนะคะ จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เรียกว่าศีลเสมอมาเจอกัน หรือว่านะคะ คนที่ใจกว้างนั่นเองนะคะ เป็นคนที่สายบุญ จักรวาลจะดึงดูดสิ่งใด คุณจงระวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักเป็นเช่นไร ความรักความไว้ใจในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย work หรือไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้อง อดทนแล้วก็นะคะ แก้ไขปัญหานะคะ จักรวาลจะดึงดูดอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ เป็นใบสุดท้ายแล้ว ความสุขความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้คุณอดทนนะคะ จงใช้จิตพลังจิตของคุณปัญญาของคุณนะคะ อธิษฐานจิต ร้องขอต่อจักรวาลหรือว่านะคะ การรออย่างเชื่อมั่นศรัทธาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลของคุณจะร่วมมือกับคุณค่ะ ขอคุณอย่าเพิ่งถอดใจ The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ แสงสว่างปัญญา สติปัญญาสิ่งที่ดีๆ ความสุขความสำเร็จ ข่าวดีๆ เรื่องราวดีๆ พลังงานดึงดูดที่ดีๆ จะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลและนะคะ ขอให้คุณอดทนรอ และมีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณหลับตาแล้วเห็นสิ่งนั้นภาพนั้น มันจะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน เห็นซ้ำๆรู้สึกได้ถึงความสุข และอย่าลืมขอบคุณทุกๆสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ชม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ